สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับ ผม Facebook Party นาแฝกนะครับ ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับผม วันนี้นะครับผมมีแฟนคลับ นะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี เอฟ ซี ถามมาว่าจารย์ตี้ จะเปิดหน้ายางใหม่ หน้าแล้งเนี่ย คือมันแล้งแล้วเออมันเดี๋ยวมันเตะขวม ไปไกลๆตีน <laughs> ครับผม จะเปิดหน้ายางใหม่ แล้วให้ในยางออก นั่นยางออก ให้สมบูรณ์ คือไม่อยากรออ่ะ ไม่อยากรอลงมาเป็นคืบอ่ะ กว่ายางจะออกอ่ะ อยากจะให้แค่สองมีดสามมีดอ่ะ ออกอ่ะ ได้ไหม ได้ครับ นะครับ ได้มันมีวิธีการอยู่ แต่ ต้องอธิบายก่อนนะครับ ต้นยางเนี่ย ถ้าเราเปิดหน้าสูงระดับนี้นะครับ คือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนคือนี้หน้าสองของผมนะครับ ให้คิดถึงเครื่องปั๊มน้ำครับผม ปั๊มน้ำแล้วสูบน้ำขึ้นที่สูง ยิ่งสูงเท่าไหร่ความแรงดันมันก็จะยิ่งเบาเพราะนั้นน้ำก็จะเบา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  เราก็จะเปลี่ยนแผนมาเปิดระดับกลางครับ เท่าไหร่เอวครับผม ระดับเอวของเราเนี่ยครับ ระดับเอวผมเนี่ยครับ ระดับเอวผม ครับผม เพื่อจะให้ได้น้ำยางข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองนะครับ เราต้องป้องกันเชื้อราตั้งแต่วินาทีแรกที่เราเปิดนะครับ ผมเปิดไว้ปุ๊บ ผมกรีดเสร็จเรียบร้อยส่วนคือผมเปิดตอนผมกรีดนั่นแหละ แล้วผมก็กลับมานะครับ กลับมาทา ทาทันทีเลยครับครับผม ทาทันที นะครับ แต่หน้ายางตัวนี้ยังไม่หมดนะครับเลยประมาณมีดหนึ่งหรือสองมีด แล้วนะครับ แล้วพักไว้ทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมง สามสิบหก ชั่วโมงถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง อันนี้ผมจะทาสดนะครับผม ตัวนี้มีฮอร์โมนอยู่ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า นะครับ เพราะผมเป็นคนแต่งเองนะครับ เออ เพราะผมให้โรงงานเขาทำให้นะครับ สดทานะครับผม ทา ทา ปุ๊บ เราจะกันเชื้อราตั้งแต่วินาทีแรกเลยนะครับผม ยังไม่ได้ตอกลงตอกลิ้นอะไรทั้งสิ้นนะครับ ทาไว้ทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมง นะครับ สูงสุดนะครับ ถ้ามันมีปุ๋ยนะ <laughs> ถ้ายังมีปุ๋ยเหลืออยู่ น้ำยางมันจะออก แต่ถ้าหาก ปุ๋ยมันหมดแล้ว น้ำยางมันจุ่มทา ทาจนชุ่มเลยครับ ทาจนชุ่มเลย กันไว้เหมือนเดิมนะครับ ข้างบนนี้ก็ทาครับผม กันไม่ให้มันขึ้นไป ข้างบน เมื่อมันลงล่างได้มันขึ้นไป ด้านข้างนี้ก็ทานะครับ ด้านข้างทา ผมทา ด้านนี้ก็ทานะครับ ตรงที่เราจะตอกลิ้นก็ทานะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ตอกลิ้น จุ่มทาอีกครับ คนทุกครั้งนะครับ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด ทาครับผม เมื่อทาแล้วนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ทาเรียบร้อยแล้ว ทิ้งไว้ประมาณสัก สองวัน คือกรีดเนี่ยกรีดสิผมกรีดอ่าวันเว้นวันเนาะมันก็พอดีกรีดหมดพอดีปุ๊บก็มาขึ้นหน้านี้พอดี ทาเตรียมการไว้ครับผม แล้วก็มาคล้องลวดไว้รอเลยก็ได้ครับ อันนี้ขอขอพักขอพักคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวคล้องลวดเป็ดเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง ครับผม โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยคล้องลวดเรียบร้อยครับ เตรียมพร้อมที่จะเปิดเออเตรียมพร้อมที่จะกรีดแต่ไม่ใช่วันนี้หรอกครับอาจจะเป็นสัก นี่เหลืออีกประมาณสองมีดครับ ตัวนี้เหลืออีกสองมีดเดี๋ยวผมปิดหัวโคบก่อนนะครับ สองมีดเดี๋ยวผม จะพาไปดูต้นที่ผมเปิดแล้วนะครับ แล้วน้ำยางมันออกยังไงผมกรีดเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวพาไปดูครับ เดี๋ยวพักคลิปแป๊บนึงมันเดินไกลนิดนึงนะครับ อ่าครับผมมาถึงแล้วนะครับต้นนี้นะครับผม ต้นนี้ผมกรีดได้ เดี๋ยวนะครับ หนึ่งสองสองมีดครับ ครับผม อันนี้ถ้วยลิตรครึ่งนะครับผม ต้นนี้ครับผมทาเตรียมการไว้มันหมดแล้วครับหน้ายางมันหมดแล้ว เรียบร้อยนะครับผม ถามว่า เอ่อทำไม นะครับ ทำไมถึงไม่เปิดหน้าสูงก็เพราะว่าแรงดัน ท่อน้ำยางเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากท่อน้ำที่ โอ้ยมึงอย่ามาเตะโปก ยางกูด้วย การกูปาดหามึงถิ่มนะมึงนี่มึงหลด เตะยากูความนะ โอ้ยความ <laughs> ง่ายหมาครับ เออ ครับผมพอเราเปิดปุ๊บสองมีดมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ถามว่ามันออกทำไมมันถึงออกต้นนี้ปุ๋ยมันยังเหลืออยู่ครับ ถ้าปุ๋ยไม่เหลือต่อให้คุณทายังไงต่อให้เป็นข้อมูล สองจุดห้า ยังไงมันก็ไม่ออกครับ นะครับผมมันก็ไม่ออก เอาละครับแล้วคราวนี้ผม เอ่อจะทำคลิปนะครับผมทำคลิป เอ่อ แบบนี้ ให้ดูอีก ประมาณสักคลิปสองคลิปแต่ก็คงไม่ใช่วันนี้หรอกครับ นะครับผมเอาไว้ รอต้นนั้นแล้วกันนะครับต้นที่ผมทำ เมื่อตอนนี้หกโมงเช้าแล้วผมกรีดยางเสร็จแล้วผมก็เลยเดินทาเปิดไว้หลายต้นอยู่ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ วันที่ผมมาเปิดกรีดอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไง น้ำยางเป็นยังไงเพราะบางต้นมันก็ไม่ออกเพราะปุ๋ยมันหมด ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ